เลข40ก็เสร็จแล้วใช่ไหม เลข8คันเลข8เสร็จแล้วใช่ไหม
ไม่
ทีนี้ตรงนี้ต้องมีสองเครื่องเนาะ ต้องมีสองเครื่องเนาะ
น้ำแข็งไม่ มันก็ตัวมัน อะไร ไม่ส่ง นี่ตลอดเลย
มาส่งทุกวันเลยใช่ไหม ใส่เกลือต้องจับเวลาด้วยใช่ไหม
ตอนนี้ตัวนี้น้ำแข็งมันไหลเลย
ใส่เกลือกี่นาทีใส่ทีนี่
มา5 นาทีแล้วครับ
อันนี้มันปั่นแต่กี่โมง
ประมาณ20 นาทีนะประมาณจริงๆนี่25อันนี้ปั้นได้20 นาทีแล้ว แค่เนาะ
ประมาณ45
မဲမဟုတ်ဘူးဒီမှာရှိတာဘုတဲ့ဟိုမှာဖြစ်ဟိုမှာဖြစ်ဒီ နည်းနည်းပဲ ဒီတော့မှာပဲအဲ့ဒါကြောင့်
No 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 โดยไอติมไม่ดีไม่ดี
ไม่เป็นไร
เสียงอ่ะที เสียงฉีดยา ดูแล้วบีบเลย
ว่าที่อยากได้มาทำก็ส่ง ตั้ง มา
ทำไมเอาสลับกันนะน้ำแข็งเนี่ย
นะ
อันนี้มันใส่เกลือแล้วก็ เดี๋ยวเอาถังนี้ทีเดี๋ยวเอาถังนี้ที
นะ
เดี๋ยวเอาถังนู้นทีเอาถังนี้ที
ขอเรานะลูก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เจ็บไม่เจ็บ
นี่ครับทำไอติมเตรียมใส่ถังเตรียมน้ำแข็งรอไว้
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
เพื่อน้ำไอติมแข็งข้างใน
จ้าเก่งอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมามาไม่เลย
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องใส่เท้าให้ดี โอ้เงียบเงียบเงียบโอ้ ดูเป็ดดิเป็ดอยู่ไหนเป็ดอยู่ไหนวะ โอ้เงียบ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  เดี๋ยวตีมันเดี๋ยวตีมัน
ไปเลยค่ะป่ะไปเลยค่ะไปเลยค่ะป่ะ
ใส่เท้าไปใส่เท้าไปเร็วเดี๋ยวตีมัน ดื้อปะ แรกนี้ถึงจะเสร็จใช่ไหม 50
50เลย
น้ำปั่นไปเรื่อยจนน้ำเจอป่าทิ้งตลอดเวลา
เก้า เนี่ยเรา ตอนนี้เซลล์ ก็เรา